บริเวณคลอง ที่ระบายน้ำออกมาจาก หมู่บ้านดีพร้อม เพื่อทำทางบายพาสให้น้ำไหลผ่านไปที่ ยังบริเวณ บึงอ้อ ถนนเนี่ยที่เชื่อมระหว่างบ้านการุณกับบ้านบึงอ้อน้ำกำลังจะไหลออกไปทางบึงอ้อให้มากที่สุด บริเวณนี้นะครับ
เนี่ยไม่ได้ของเขาได้ เอาไข่ไปก่อน
เนี่ยเรามาดูน้ำที่บริเวณบึงอ้อ น้ำไหลผ่านไปยัง
ถึง
น้ำจะไหลแรงมากช่างเนทำเอาอะไรช่างเน
เดี๋ยวฮะ
เอาอะไร
โอ้ยอย่าถ่ายอายเขา
อายเขา <laughs> น้ำบึงอ้อ
ตึงๆนะตึง
ไหลแรงมากเลยครับตรงนี้
ตึงนะ ขอจับนะ
โอ้โห เทคนิค เฮ้ยเทคนิคขนส่งเฮ้ยเอาใหม่เว้ยเอาใหม่เอาใหม่เว้ยเอาใหม่เอาใหม่ช่างเนเอาใหม่
อ๋อ
ช่างเนเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย เฮ้ยทำได้ไงวะเนี่ยคิดได้ไงวะ
จับไว้จับไว้
ไหนเอา ไหนเอาอะไร
ฮะ
ทำยังไงเอาไว้ขนส่งใครเหรอ เมื่อกี้ลืมถ่ายทำว่ะ ลืมถ่ายทำวิดีโอ เฮ้ยเอาแก๊สไปด้วยเหรอนี่กำลังจะขนถ่ายแก๊สอีกถังหนึ่งครับช่างตัดผมประจำตัวผม
ผมไม่อยู่แล้วประเทศไทยแล้ว
จะไปอยู่ไหน
แกใส่แล้วแกเดินขึ้นหน้าไปนะมันก็จะไหล
ท่านเน จะหนีไปไหน
ฮะ
จะหนีไปไหน
ผิดแล้วผิดแล้ว
เดี๋ยวดูอันนี้หน่อยดูอันนี้หน่อยจะเอาไปไงวะเนี่ย ถ้าเอานี้ไปได้นี่โอ้สุดยอดอ่ะช่างเน
มีดังวันเนี้ยรอเลย
รอเลยเดี๋ยวออกเฟซบุ๊กเลยเนี่ย
เดี๋ยวไหวเปล่า ไหวนะ ไม่ใช่ล่วงมันพร้อมทั้งแก๊สนะ เอา
ตอนนี้กำลังพยายามจะเอาถังแก๊สใบนี้ออกไปให้ได้เรากำลังดูภูมิปัญญาไทยอยู่นะครับว่าจะย้ายได้เปล่า <laughs> ลุ้นทุกคนลุ้นกันใหญ่
เอาไม่ถึงว่า
<laughs> เมื่อกี้เอาไข่ไปแล้ว
มีจบวันนี้มีจบเหลาอ่ะจบ
เฮ้ย ดังแน่เลยว่ะเอาถังแก๊สไปได้เนี่ย
เฮ้ยไม่ถึงนะ ก็โดดแม่งเลยเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ผูกก้อนหินแล้วครับ โยนก้อนหินไป โยนก้อนหินอย่างเดียวนะเฮ้ยระวังโดนหัวนะโยนก้อนหินอย่างเดียว รับก้อนหินได้แล้วครับ ตอนนี้ถังแก๊สกำลังจะข้ามน้ำ ไปแล้วครับถังแก๊สไปได้แล้วครับ โอเคทางนี้รู้สึกไงอ่ะทำไม